เล่นกับอเล็กซ์เรื่องนี้มีอะไรเบื้องหลังสนุกสนุกไหมคะ เขาคลั่งรักไหมหลังกล้อง
คลั่งค่ะคลั่งเขาเป็นคนคลั่งรักแล้วก็เปิดเผยด้วยอะไรเงี้ยใช่ก็คือ
เหรอยังไงยังไงยังไง
เวลาที่คนแซวเขาว่าเขาคลั่งรักเขาบอกใช่เขายอมรับ คนก็จะเรียกแบบโอ้พยาบาลเจี๊ยบเสือโหย่อะไรเงี้ยตอนนั้นน่ะเรารู้สึกว่ามันเป็น
ใช
ความเปลี่ยนแปลงในชีวิตแบบมหาศาลเลยจาก
ค่ะ
นักเรียนคนหนึ่งแล้วก็ต้องมาเป็นอย่างเงี้ย
เป็นการตัดสินใจที่ถูกหรือผิดอะคะ
คิดว่าถูกนะคะ
อืม
คิดว่าถูกเพราะว่าที่ผ่านมาตอนเราเป็นวัยเด็กอะเราไม่ได้เป็นเด็กที่มีความอดทนมากเท่าไหร่
ค่ะ อืม
แล้วก็ค่อนข้างเอาแต่ใจ
ความสนใจของสิ่งแวดล้อมเชอรี่เริ่มต้นด้วยอะไรอะคะ
เรื่องปัญหาค่ะภัยแล้งเมื่อปี
ค่ะ
5859
ขออภัยมีคนหาว่าเราบ้าไหม
มีค่ะ <laughs> แต่ไม่ได้หาว่าบ้านะคะแต่หาว่าแบบ
ใช่ไหม
เป็นอะไร
ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่รายการไทยรัฐทอล์กนะครับแขกเบอร์ใหญ่ของผมเป็นแขกรับเชิญที่ฟังแล้วกระชุ่มกระชวยหัวใจมากยินดีต้อนรับเชอรี่เข็มอัปสรสู่รายการไทยรัฐทอล์กนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เลสวัสดีค่ะ
เชอรี่สวยมากๆนะมีคนชมล่าสุดเมื่อไหร่คะ
ขอบคุณค่ะ ทุกวันเลยอะค่ะ <laughs> พูดเล่นค่ะ
เชอรี่เป็นคนตลก
เดี๋ยวตอนนี้ค่ะที่มีชมล่าสุด
งั้นเดี๋ยวจะชมไปอีกเรื่อยๆทั้งนอกจอและหลังจอเชอรี่สวยนะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
สวยมากๆน่ารักมากๆยังไม่ห้ามอีกเชอรี่
<laughs> อ๋อต้องห้ามใช่ไหมคะโอเคค่ะ
เชอรี่เป็นคนตลกมีคนบอกพี่เลว่าเชอรี่เป็นคนตลกตลกไหม
เหรอคะ ไม่แน่ใจอ่ะ
เอาเล่าเรื่องที่คิดว่าตัวเองตลกมากที่สุดสักหนึ่งเรื่องให้ แฟนชาวไทยทั้งประเทศได้ฟังเรื่องตลกของเชอรี่หน่อย
ยากเลยอ่ะ ยากเลยจริงๆไม่ได้เป็นคนตลกค่ะแต่ว่าเหมือนคนอ่ะคาดหวังว่าด้วยความแบบ
ค่ะ
หน้าอย่างนี้
นั่นอย่างนี้คือ
เขานึกว่าดุ
ดุไหม
แบบดุ ก็ดุค่ะ <laughs>
ที่คุณเห็นนะไม่ผิดเพี้ยนดุแน่
ค่อนข้าง ไม่ผิดค่ะก็ถูกแล้วอะไรเงี้ยก็คือหมายถึงว่าเป็นคนเด็ดขาด เวลาที่ไม่ก็คือไม่อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเราปล่อยมุกหรืออะไรที่คนไม่คาดคิดอ่ะคนก็จะแบบหึ
ค่ะ เซอร์ไพรส์เห็นบอกว่าเป็นแฟนรายการไทยรัฐทอล์กเคยดู
ค่ะ ใช
แต่สิ่งที่มาเซอร์ไพรส์กว่านั้นก็คือเชอรี่ดูอะไรอะคะรายการไทยรัฐทอล์ก
่ ดูโหน <laughs> ชอบค่ะนอสตราดามุสเมืองไทย
เชอรี่ เธอเป็นนางเอกในดวงใจฉันบ้างนะแต่เธอดูนอสตาดุเมืองไทย
ขอบคุณ ทำไมเราถึงจะดูไม่ได้อะเพราะว่าจริงๆอะเชอรี่เชื่อในเรื่องของแบบดวงดาวว่ามันมีพลังงานแล้วก็
นี่ไง นี่ไง
พระจันทร์ยังมีผลต่อน้ำขึ้นน้ำลงเลยทำไมดวงดาวอื่นๆจะไม่มีผลต่อแบบ
อืม อืม
ชีวิตอื่นๆอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าไม่ได้เชื่อหมอดูแบบหมอดูทั่วไปนะคะแต่ว่าชอบฟังบางทีมันเหมือนคนจะออกเรือแล้วก็รู้อะว่า
อาๆๆๆๆ
ทิศทางลมมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ฟังไว้
อื ม
แล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะทายแบบดุเดือดอะ
นี่ไง
เผื่อเราจะได้แบบระวังตัวถูกว่ามันมีภัยพิบัติหรืออะไรอย่างนี้
คุยหลังกล้องไว้ว่า มีเรื่องลี้ลับพอสมควรนะ
มันก็ไม่ได้ลี้ลับมากนะแต่ว่าคือเมื่อก่อนที่เล่าให้พี่เลฟังว่าเป็นคนกลัวผีมาก
เปลี่ยนมูดอ้าวเชิญ
โอ้
ไฟดีมไฟดีม
ไฟดี <laughs> เป็นคนกลัวผีมากแต่ว่าพอปฏิบัติธรรมมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนก็จะฝันร้ายหรืออะไรอย่างเงี้ยอยู่พักหนึ่งตอนช่วงแรกๆฝันอะไรก็ไม่รู้ที่มันจำไม่ค่อยได้แต่รู้ว่าเป็นฝันน่ากลัวอะไรเงี้ยค่ะก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะเมื่อก่อนไม่เคยฝันทำไมปฏิบัติธรรมเริ่มฝันอะไรเงี้ย
อืม ค่ะอืม ค่ะ ฝันว่า อืม ค่ะ
แล้วก็ มีเช้าวันหนึ่งที่คุณพ่อบอกให้เตรียมเอกสารไว้ให้แล้วตัวเองก็ลืมคุณพ่อบอกให้เอาไปวางไว้หน้าห้องอะไรเงี้ยตี
อืม
5คุณพ่อต้องออกจากบ้านคุณพ่อก็มาเคาะห้องแล้วก็ บอกว่าเอกสารแล้วบอกอ๋อลืมก็เลยหยิบให้คุณพ่อแล้วก็ยื่นให้แล้วก็กลับมานอน
เออ
แล้วก็ตัวเองก็ไม่ได้ล็อกห้องปกตินอนก็คือจะล็อกห้องตลอดใช่ไหมคะก็กลับมากำลังเหมือนเคลิ้มๆจะหลับอะค่ะ
ค่ะ อือๆๆๆๆ
เตียงมันเป็นเตียง queen size อย่างเงี้ยแล้วเราก็นอนอยู่ฝั่งหนึ่ง
ค่ะ
แล้วเหมือนกำลังจะเคลิ้มหลับอะค่ะมันก็มีรอยแบบเหมือนคนอะเท้าเข่าอะค่ะเท้าเข่ามาข้างๆที่นอนเราอะ
อุ๊ย ที่นอนก็บุ๋มมีน้ำหนักใช่ไหม
ที่นอนก็บุ๋มใช่มีน้ำหนักณ
เหรอ
moment นั้นก็คิดว่าโจรแน่เลยเพราะว่าลืมล็อกห้องอะไรอย่างเงี้ย
อืมๆ
ก็คิดแบบประมวลว่าเอ้ยลืมตาแล้วเราต้องสู้ยังไงอย่างเงี้ยค่ะพอหันไปก็คือลืมตาแล้วมันไม่มีใครอะคราวนี้ก็คือกลัวหนักกว่าเดิมก็คือแบบหันกลับมาแล้วก็จะแบบสวดนะโมตัสสะเลยแบบ
อือๆ เหรอ
สวดไม่ออกอะ
อืม
นึกคำสวดไม่ออกอะนะโมนะโมแล้วอะไรต่อนะนะโมแล้วก็แบบพยายามคิดแล้วก็จะหลับไปเลยอะค่ะ
อาๆๆๆ เหรอ
ก็คือเจอแค่นั้นแต่ว่ามันก็ไม่รู้ว่าเราครึ่งหลับครึ่งตื่นแล้วเรากลัวหรือเรามันก็หาคำอธิบายไม่ได้เหมือนกัน
แล้วอืม ค่ะ สันนิษฐานไหมคะว่าเวลาเราเข้าสมาธิ สิ่งที่เรามองไม่เห็นนะสิ่งลี้ลับอาจจะมาขอบุญหรืออาจจะเจ้าที่เจ้าทางหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่รู้เลยค่ะไม่รู้จริงๆแต่ว่าก็คือพอรู้อย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาที่จิตเป็นสมาธิมากตอนที่เราพยายามจะสวดมนต์นะคะแล้วสติก็ไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัว
สงสัยไหม อา
พอสมาธิสูงมากมันทำให้เราหลับได้ <laughs> อันเนี้ยที่รู้ <laughs> มันทำให้เราหลับแล้วก็หายกลัวแล้วนะคะเวลาหลับไป
อ๋อ เวลาเจอผีก็แนะนำให้ท่านผู้ชมทำสมาธิ
หลับ
<chuckles> จะได้หลับไป
<laughs> ให้หลับใช่จะได้หลับไป
มันจะเป็นเรื่องผีที่น่ากลัวเสียหน่อยนะ
น่ากลัวไหม <laughs>
ห่างหายจากวงการไป 8 ปีแล้วกลับมารับงานอีกทีเล่นกับอเล็กของโบเมลดา
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ <chuckles> ค่ะ
อีกทีนะคะทำไมถึงตัดสินใจว่า8 ปีแล้วอ่ะโอเคกลับมาปีที่9หรือเงินหมดคนก็สงสัย
ก็เนี่ยโปรยหัวไว้ร้อนเงินก็คือร้อนเงินคนชอบแซวว่ากลับมาแบบเพราะว่ากลับมาเล่นละครละครมันไม่ได้เงินเยอะอะไรขนาดนั้นนะคะ
อ่า นี่ตกใจทำไมเขาไม่ให้เงินเยอะอันนี้ขนาดนางเอกนะ
<laughs> มันก็เยอะประมาณนึงแต่มันก็ไม่ได้แบบโอ้เยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าที่กลับมาเนี่ยก็ รู้สึกว่า
ค่ะ
มันเป็นช่วงเวลาของการที่เราอ่านบทแล้วมันเจอพอดีมั้งแล้วก็อาจจะเป็นช่วงที่แบบคิดถึงการแสดงด้วยหลายๆอย่างมันรวมๆกันแล้วก็
อืม อืม ค่ะ
เล่นก็ดีเหมือนกันนะแบบ
อืม
ถ้าเราได้เจอเราก็ไม่รู้ว่าจะอ่านบทแบบนี้แล้วก็เจอแบบนี้อีกเมื่อไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็มันมีช่วงที่เราเบรกไป
อืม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 
ด้วยความที่ไปสนใจเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วก็คุณพ่อไม่สบายก็ถือโอกาสได้ดูแลอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อเหรออาๆค่ะค่ะ
แล้วก็พอจนเหมือนมันไม่มีตรงนั้นน่ะก็รู้สึกว่าตัวเองสามารถมีเวลามาทำอะไรแบบนี้ได้แล้วก็ยังทำเรื่องสิ่งแวดล้อมได้อะไรเงี้ย
อืม ค่ะ อืม อืมทำไมถึงตัดสินใจรับเล่นเรื่องนี้ย้ำอีกทีหนึ่ง
หนึ่งเลยนะ
มันชื่อเรื่องว่าอะไรนะ
ลมเล่นไฟค่ะ
ค่ะ
คือเชอรี่ชอบตัวละครที่เขาให้เชอรี่เล่นก็คือคุณหมอพระพายพัฒน์เนี่ยเป็นคุณหมอผ่าตัดหัวใจแล้วก็เหมือนมีปัญหาครอบครัวเรารู้สึกว่าหนึ่งอยากเล่นเป็นคุณหมอผ่าตัดหัวใจ
เป็นคุณหมอ ค่ะ
<chuckles> สองก็คือเรื่องอ่ะมันเป็นเรื่องที่แบบเหมือนสะท้อนยุคสมัยอ่ะวิธีการเล่าเรื่องของแบบ
อา อา
เมียน้อยเมียหลวงเรื่องนี้มันไม่ใช่เป็นแบบตามปกติ
อาๆขนบปกติ
ขนบปกติค่ะที่เขาเล่าเรื่องกันแล้วก็เราก็รู้สึกว่าเราชอบตัวคุณหมอพระพายแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยในเรื่องเนี้ยเชอรี่แบบเหมือนเล่นมันจะมีฉาก
ค่ะ อืมๆๆๆ ค่ะ
love scene อะไรเงี้ยเชอรี่จะมี
ค่ะ
limit ของตัวเองว่าอันนี้ไม่เล่นเล่นได้แค่นี้อะไรเงี้ย
อืม เช่น เบิร์ดโรสซินเหรอ อา
<laughs> ทำไม
ทำไมถึงไม่เล่น
<laughs> ไม่ก็คือ
ความสมบทบาทมันเป็นอาชีพของนักแสดงสมมุติถ้าคนวางแบบแผนไว้อย่างงี้
ใช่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 แต่ว่าเชอรี่ก็จะต้องสื่อสารกับผู้จัดตั้งแต่แรกเลยว่า จูบจริงเชอรี่ไม่เล่นนะคะอะไรเงี้ย
เส้นเราอยู่ประมาณนี้
ใช่เส้นเราคืออันนี้แล้วเราข้ามเส้นเราไปไม่ได้
อืม
แล้วก็ พี่รับได้ไหมถ้าพี่รับได้งานอย่างอื่นหนูนี่คือเต็มที่มากแต่ถ้ามันไม่มีเรื่องนี้พี่โอเคไหมถ้าเขาโอเคเขาก็
อา
ก็ให้เกียรติในการทำงานซึ่งกันและกันอะไรเงี้ย
ค่ะ มันมีวิธีคิดแบบไหนคะทำไมเราถึงมีเส้นว่าไม่จูบจริงถามด้วยความรักความเคารพนะคะอยากรู้
ค่ะ ค่ะ
วิธีคิดของเชอรี่ทำไมถึงไม่จูบจริงในขณะที่โลกสมัยใหม่เขาคิดว่าการจูบจริงมันคือการแสดงที่สมบทบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถามไม่ได้ความว่าคิดนะอีกทีหนึ่ง
ค่ะ คือเชลี่ว่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของความสบายใจของนักแสดงแต่ละคนเลย
อา
เพราะว่า
อาๆๆๆ
คนที่จูบจริงไม่ใช่ว่ามันไม่ดีในการทำงานของเขามันก็สื่อสารได้มันแล้วแต่บุคคลเลยซึ่งตัวเราเองอ่ะเราแค่ไม่รู้สึกสบายใจในการที่จะทำแล้วก็เชอรี่ก็เคารพตัวเองว่าแบบนี่คือสิ่งที่เราเป็นแบบนี้
เข้าใจใช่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 แต่ละบุคคลแหละ อืม ค่ะ อื ม สิทธิร่างกายของเรา
ใช่
เคารพในสิ่งที่มันเป็นสิทธิหัวใจเราแบบ
ก็เราไม่ได้ก็คือเราไม่ได้ใช่เรารู้สึกไม่สะดวกสบายใจอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ไหม ไม่ comfort อ่า ค่ะ และปัจจุบันก็มีมุมกล้องนะ ก็ทิ้วหนีไป
ใช่เมื่อก่อนก็คือทิ้วหนีมาโดยตลอด <laughs> ลงโคมไฟบ้างเอนตัวหลบลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เล่นกับอเล็กซ์เรื่องนี้มีอะไรเบื้องหลังสนุกสนุกไหมคะ เขาคลั่งรักไหมหลังกล้อง
คลั่งค่ะคลั่งเขาเป็นคนคลั่งรักแล้วก็เปิดเผยด้วยอะไรเงี้ยใช่ก็คือ
เหรอยังไงยังไงไง
เวลาที่คนแซวเขาว่าเขาคลั่งรักเขาบอกใช่เขายอมรับ ก็ความรักมันดีทำไมเขาจะไม่มีเหตุผลที่เขาจะไม่คลั่งมัน
ยืดอกผงาดง้ำล้ำโลกเลยว่าฉันคือคนที่คลั่งรัก
พังงาดพังงาด ใช่
เขามีแววว่าจะแต่งงานอะไรกันนะ
ต้องถามเขาเองเรื่อง
<laughs> เขามีแบบว่าแบบแย้มแย้มแหลมแหลมเชิญเชิญแบบจดหมายหรือการ์ดจะเชิญอิเล็กทรอนิกส์จะร่อนมาอะไรอย่างนี้ไหมคะมีไหม
โอ้โห คือเท่าที่ฟังอเล็กพูดล่าสุดเขาก็เหมือนแบบว่ายังต้องใช้เวลาอะไรอย่างนี้ใช่แต่ว่าคือสองคนนี้เป็นคนที่เป็นคู่ที่เชลี่เห็นแล้วแบบเชียร์
อื ม สนุกนะ
น่ารักอ่ะน่ารักน่าเอ็นดูชอบ
นะนะ ถ้าเรามีแฟนเราก็จะมีแฟนแบบอเล็กนิสัยแบบนั้นป่ะ
ไม่ <laughs> ไม่แน่ใจเลยอ่ะ
สมัยก่อนยูมานี่แบบโอ้โหละครติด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 กันสมัยก่อนเล่นละครหนักขนาดไหนอะคะ
โอ้สมัยก่อนนะละครเรื่องนึงมันถ่ายแค่ประมาณ2 เดือนครึ่ง3 เดือนครึ่งใช่
อ้าวเหรอ อืม
ปีหนึ่งเชลี่เล่นช่วงแรกๆอ่ะจะเล่นแบบประมาณ2 เรื่อง3 เรื่องเลย
สมัยก่อนคุณเล่นละครชอบแนวไหนมากที่สุดหวานก็เล่นนะบูนี่ก็แบบล้างบาปเหมือนกันนะร้องไห้นี่ก็ร้องไห้เป็นเผาเต่าเลยนะคะ
เชลี่ชอบทุกอย่างเลยแต่ว่าอย่ามาติดติดกัน
ค่ะ
คือถ้าสมมติ
บอกพี่หรือบอกอายุ
<laughs> ไม่ใช่ เหมือนว่าถ้าเป็นบูแล้วอ่ะสลับไปเป็นตลกสลับไปเป็น
ค่ะ อ๋อ
comedy สลับมาดราม่าแล้วก็สลับมาบูอะไรเงี้ย
อ่าหลากหลายหน่อย
ให้มันมีความแบบเราตื่นเต้นทุกครั้งเวลาที่เราเปิดกล้องเรื่องใหม่อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะอะไรคือละครที่ถือว่าเป็น masterpiece หรือผลงานที่เป็น masterpiece สำหรับเชอรี่
คือถ้า
อืม
เหมือนตั้งแต่เรื่องแรกที่เชลิมาเล่นนะคะเรื่องนั้นน่ะคือโปลิสจับขโมยซึ่งแบบ
ค่ะ โอ้โห
พี่ออฟเล่นเป็นเสือโหยแล้วก็
ใช่ บ้าพลังมาก
เรื่องนั้นน่ะคือเป็นอะไรที่เป็นปรากฏการณ์มากมันอาจจะเป็นเพราะเป็นเรื่องแรกของเราด้วยที่แบบชีวิตเปลี่ยนเลยเพราะว่าไปไหนก็คือคนแบบ
ค่ะ จำได้
แล้วก็คนแบบเหมือนสมัยก่อนเวลาที่ มันไม่มีช่องทางอย่างอื่นนะพี่เลมันก็มีทีวีแล้วก็เวลาไปไหนก็คือเห็นตัวกันอ่ะโอ้โหคนก็จะเรียกแบบโอ้พยาบาลเจี๊ยบเสือโห่ยอะไรเงี้ยตอนนั้นน่ะเรารู้สึกว่ามันเป็น
ใช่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  ค่ะ ใช
ความเปลี่ยนแปลงในชีวิตแบบมหาศาลเลยจาก
ค่ะ
นักเรียนคนหนึ่งแล้วก็ต้องมาเป็นอย่างเงี้ย
อา
ก็มี culture shock เล็กน้อยเหมือนกัน
ๆครับรับมือกันยังไงคะเวลาชื่อเสียงมันถาโถมเข้ามาอะค่ะ
ชื่อเสียงที่เข้ามาจะมีจากคนรอบข้างใช่ไหมคะแล้วก็จะเป็นแค่ว่า
ค่ะ
เวลาเราไปแล้วเราทำตัวไม่ถูกในช่วงแรกๆมากกว่าเวลาที่คนแบบมาขอถ่ายรูปมาขอลายเซ็นอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ อาๆๆๆ
แล้วเราก็จะแบบยังไงนะ <laughs> เราต้องทำตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าแต่ว่าที่อยู่มาเนี่ยคือจะทำให้เราแบบเป็นคนที่
อาๆๆ
ยืนอยู่บนพื้นดินเสมอ
พอย้อนมองถอยกลับหลังไปนะคะเป็นการตัดสินใจที่ถูกหรือผิดอะคะณวันนั้น
คิดว่าถูกนะคะ
อืม
คิดว่าถูกเพราะว่าที่ผ่านมาตอนเราเป็นวัยเด็กอะเราไม่ได้เป็นเด็กที่มีความอดทนมากเท่าไหร่
ค่ะ อืม
แล้วก็ค่อนข้างเอาแต่ใจแต่พอเรามาทำงานปุ๊บเนี่ย
อา
มันก็จะมีเวลาที่เราโดนดุแบบดุมากๆกลางกองถ่ายอย่างเงี้ยใช่
ค่ะ เหรอ อา
คือมีครั้งหนึ่งที่ไปถ่ายตอนเรื่องจับตายวายร้ายสายสมรเป็นเรื่องประมาณที่ 3ที่4ของเราแล้วมั้งคะแล้วก็
ดังมาก ค่ะพี่หน่อยเล่นด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็เหมือนเราอะแพ้อาหารทะเล แล้วผื่นขึ้นตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าเลยแล้วมันก็คันอะมันก็เล่นไม่ได้
อืม ค่ะ
แบบ แล้วก็เหมือนจำบทก็ไม่ได้แล้วก็คันอะไรเงี้ยแล้วก็โดนดุอะค่ะโดนอาเมาดุคือที่ยูมาเนี่ยสมัยก่อนอะเวลาถ้าเราจะจำบทอะค่ะทั้งวันเนี่ยสมมติถ่าย
อืม
20-30 ซีนอะ
ค่ะ
เราต้องจำทั้ง 20-30 ซีนให้ได้นะ จะมาเปิดบทดูที่หน้าเซตเงี้ยโดนดุเลยนะว่าแบบคุณไม่ทำการบ้านมาจากบ้านเหรอ
โอ้ โอ้ เอาไม่มืออาชีพอะไรเงี้ยครับอาๆๆๆ
ไม่มืออาชีพเลยอะไรอย่างงี้การตรงต่อเวลาอะไรทุกอย่างก็คือเป๊ะหมดทุกอย่างแล้ววันนั้นน่ะเราเหมือนแบบพอเราคันตัวแล้วเราก็พูดบทไม่ได้แล้วมันเป็นฉากแบบต้องร้องไห้แบบ
ค่ะ อืม
โดนยิงหรืออะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อาเมาก็พูดว่า เชอรี่เล่นได้ไม่ได้
อุ๊ย
เล่นไม่ได้ก็กลับบ้านไปเลยอะไรเงี้ยแล้วอยู่บางสะเลกลับบ้านไม่ได้อะไรเงี้ย <laughs> ก็เลยแบบ คือแบบโดนดุตอนนั้นก็รู้สึกทั้งอายด้วยอายคนทั้งกองถ่ายเลย
เออ ความสนใจของสิ่งแวดล้อมเชอรี่เริ่มต้นด้วยอะไรอะคะ
เรื่องปัญหาค่ะภัยแล้งเมื่อปี
ค่ะ
58-59
โอ้โฮหนักเลย
ที่แบบว่าหนักมากแล้วก็ปี
อืม
54 ที่น้ำท่วมหนักมากซึ่งเชลี่เหมือนได้ไปเห็นด้วยตาตัวเองทั้งสองเหตุการณ์เลยในแบบภัยแล้งก็คือแม่น้ำทั้งสายหายไปเลยอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
เราก็รู้สึกว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับโลกเราอะพอเรายิ่งทำเราก็ยิ่งอยากรู้
ค่ะ
พอเรายิ่งอยากรู้ก็หาความรู้
อืม
หาความรู้รู้เพิ่มก็ยิ่งแบบอินจัดแล้วก็เหมือนทำมากขึ้นเรื่อยๆถามว่าทำไมถึงมาทำเรื่องเกษตรเพราะว่า
อืม
พอทำมาสักพักเราเห็นว่าจริงๆแล้วเกษตรเนี่ยส่งผลกระทบต่อเรื่องของป่าไม้ที่ลดลงมากๆเลยอะไรเงี้ยค่ะ
เออเหรอ ค่ะอืมๆ
ก็เลยแบบเหมือนอยากทำเรื่องนี้แล้วก็ประจวบกับช่วงที่โควิดแล้วมีการขายผลิตผลทางการเกษตรยากเราก็อยากช่วยเกษตรกรด้วย
อืม ค่ะ
แล้วก็เลยเอาสองเรื่องมารวมกันแล้วก็เห็นว่าชาวนาเนี่ยเป็นแบบเกษตรกรส่วนใหญ่ของประเทศ
ใช่ ใช่
ก็เลยทำเรื่องข้าวค่ะ
ค่ะพอมาเป็นเกษตรกรเต็มตัวนะคะอาจจะเป็น mission Impossible เล็กๆสำหรับเชอรี่นะคะพบอะไรในนั้นบ้าง
พื้นที่ที่แบบเหมือนถูกบุกรุกแบบพื้นที่ป่าอย่างเงี้ยมันลดน้อยลงจากการที่
ค่ะ
ต้องการทำให้มันเป็นพื้นที่เกษตรใช่ไหมคะซึ่งบางทีอ่ะเวลาที่ตอนเราเป็นคนนอกอ่ะเราก็จะมองเข้าไปว่ามันเป็นความผิดของเกษตรกรกลุ่มนี้ที่ทำไมเขาถึงบุกรุกพื้นที่ป่าแต่
อืม ใช่ เขามองแบบนั้นนะ
เราเนี่ยแหละเชอรี่เนี่ยแหละมองแบบนั้นตอนก่อนที่จะเข้าไปรู้เรื่องราวแต่พอแบบเหมือนพอเราได้เข้าไปเห็นพื้นที่จริงๆอะไรเงี้ย
อาๆ ค่ะ อืม อืมๆๆ
ใช่มันเป็นอย่างนั้นแต่ว่ามันก็มีเบื้องลึกเบื้องหลังแต่ณปัจจุบันนี้เท่าที่ทราบนะคะมันก็มีระบบการตรวจสอบอะไรต่างๆมากขึ้นเพราะมันมีการถูกพูดถึงแบบนี้ไงซึ่งพอถ้าเราอ่ะไม่มีการตรวจสอบหมายถึงว่าผู้บริโภคพี่เลเชอรี่อย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะอาๆๆๆ
แล้วก็เราก็ยังคงแบบว่า ใช้ชีวิตแบบที่เราเคยใช้โดยไม่ตั้งคำถาม
ค่ะ อืม
ไม่พูดไม่เป็นกระบอกเสียงอะไรเงี้ยมันก็จะไม่มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแต่วันนี้มันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแต่มันก็อาจจะยังไม่พอ
อืมๆๆ ค่ะ ขออภัยมีคนหาว่าเราบ้าไหม
มีค่ะ <laughs> แต่ไม่ได้หาว่าบ้านะคะแต่หาว่าแบบ
ใช่ไหม
เป็นอะไร
อืม
แบบว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่ทำ คือเป็นปัญหาที่เชอรี่เจอถาม เป็นระยะเวลาที่ยาวนานมาก 3-4 ปีเลยอะที่
เขาถามว่า
ถามไม่หยุดกันเลยแม้กระทั่งคนในครอบครัวของเชอรี่ว่าแบบเอ้ามาทำอะไรอยู่ทำไมไม่ทำงานแบบ ไม่ทำงานอะ
ที่มันได้เงินอะนะที่ได้เงินมากกว่านี้นะ
ที่ได้เงินแล้วก็แบบ
มาเหนื่อยโดยบางทีอาจจะไม่ได้เงินเสียด้วยซ้ำในอนาคต
และ 3ปีแรกของเชอรี่เป็นไม่มีรายได้ด้วยค่ะเป็นแบบเหมือน non profit อะ
เหรอก็ถึงกลับมาเล่นละครเพื่อเอาเงินไปทำสิ่งที่เราต้องการถูกไหม
ค่ะ เหมือนว่าพอเราพูดเรื่องสิ่งแวดล้อมอะ
อืม
แรกๆเลยพี่เล
อืม
คนฟังน้อยมาก
ใช่
การที่เป็นนักแสดงมันก็มีข้อดีเหมือนกันเนาะในการที่แบบทำงานด้านนี้อะไรเงี้ย
ค่ะ อืมๆๆๆ
ก็หวังผลแล้วค่ะ
ค่ะ
ว่าการกลับมาเล่นละครของเราจะแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมได้เยอะมากขึ้น
จะ tie in เรื่องสิ่งแวดล้อมในขณะที่เราเป็นนักแสดง
ใช่ เคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบยาวนานมา 12 ปีแล้วก็มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากนะคะเพียงแต่ว่ามันอาจจะด้วยเวลาอะไรต่างๆ
ค่ะอืมๆๆ
มันทำให้เรื่องราวต่างๆมันเกิดขึ้นนะเนาะ
โอ้นี่เพิ่งรู้ว่ามีความรักมา12ปีเลยคุณเป็นคนรักยั่งยืนมากเลยนะคะ
ยังยืนเป็นคนอดทน
เหรอ มีสักแวบไหมวางแผนว่าจะแต่งงานหรือว่าวางแผนครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะถามด้วยความรักความเคารพ
ก็มีคือพูดคุยถึงเรื่องอนาคตค่ะว่าเราจะอยู่ยังไงแต่ว่าคือณวันนั้นน่ะเชลี่เหมือนมีคุณพ่อเป็นหลัก
ค่ะ
เหมือนเราอยู่กับคุณพ่อ2คนคือเชลี่มีพี่น้อง3คนแต่พี่2คนแต่งงานออกไปแล้วแล้วเหลือเราคนสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าเราแบบอยากอยู่กับพ่อให้นานที่สุดแล้วก็อยากดูแลให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
อาๆๆ
เราก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยมันคือ หลักของเราอะ
ค่ะ
แล้วพอตอนช่วงที่คุณพ่อไม่สบายอะไรต่างๆอ่ะเราเหมือนเราต้องการรับมือสิ่งนี้ให้ดีที่สุดอ่ะมันก็เลยทำให้เราแบบเหมือน ขอไม่โฟกัสเรื่องอื่นเลยอะไรเงี้ย
ค่ะ
มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันต้องจบลงอะไรเงี้ยค่ะ
เข้าใจแล้ว อืมๆ
ซึ่งเสียใจนะแต่เราไม่ได้โกรธกันและเราก็ยังเป็นแบบเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องที่ดีต่อกันถือว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีมากๆคนหนึ่งในชีวิตของเชอรี่เลยเป็นเหมือนคนในครอบครัวอีกคนหนึ่งด้วยซ้ำ
อืม ค่ะ อืมๆๆๆค่ะ อืมๆๆ
เพียงแต่ว่าณวันที่เราตัดสินใจตอนนั้นน่ะเรารู้สึกว่าเราได้คิดมาดีแล้วแล้วก็ทบทวนแล้วว่าสิ่งนี้มันน่าจะดีกว่าสำหรับตัวเราที่จะต้องแบบรับมือกับปัญหาอะไรหลายอย่างนะ
อืม อืมๆๆเข้าใจๆ
ณวันนั้นที่เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยอะแล้วเราต้องการ
ค่ะ
ให้เรามีพลังงานที่ดีเพื่อที่จะ cheer up พ่อเราด้วยอะไรเงี้ย
อืมๆๆๆ
แล้วก็เลยรู้สึกว่าเราตัดสินใจโอเคแล้ว
เป็นคนเข็ดในความรักไหม
ค่ะ ไม่เข็ดนะคะ
อืม
ไม่เข็ดเพราะ
มีได้
เชอรี่ชอบความรัก
ชอบอะไรในความรักมากที่สุด
ชอบcompanionship คือเป็น
อืม
partner กันเป็น buddy เป็นทุกอย่างให้กันและกัน
เป็นทุกอย่างในชีวิตไม่ใช่แค่เป็นคู่รักหนุ่มสาว
ใช
หลัง่จากนี้ จะมีความรักคิดไหมเป็นคนมีแผนมีขั้นมีตอนอย่างเงี้ยค่ะคิดไหมครับว่าอีกสักปีหนึ่งฉันจะมีแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลยค่ะก็คือให้เป็นธรรมชาติก็คือเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะเจอคนนั้นเมื่อไหร่
เหรอ อืม
เราไม่รู้ว่าจะเจอคนคนนั้นเมื่อไหร่และเราจะได้เจอเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้
ค่ะ อาเรา spark joy กับผู้ชายประเภทไหน
สเปคเหรอคะชอบคนที่แบบให้ความรู้สึกเหมือนเรา ได้อยู่บ้านอะอบอุ่นปลอดภัยแล้วเราเป็นตัวเองได้สบายๆ
อ๋อ ไม่ยาก
สนุก ไม่น่าเบื่อเหมือนมันคือบ้านที่เราแบบว่า จะอยู่ได้ตลอดไปอะ
รับอะไรไม่ได้สำหรับผู้ชายอะมีขอสัก3-4
โกหก
อุ๊ยนี่ซื่อสัตย์บริสุทธิ์มากนะเล่นการเมืองนี่เป็นนักการเมืองน้ำดีมากเลยนะเป็นตำรวจจะเป็นตำรวจน้ำดีมากนะอ่ะอันที่สอง
น้ำดีเลย เหรอคะ เออ ไม่เจ้าชู้
สาม
เป็นคนที่ถ่อมตน คือเราไม่ชอบคนที่แบบเก่งแล้วก็แบบโอ้โหแบบเห็นเก่งมาตั้งแต่500เมตรอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ยังไงอ่ะ
ที่แบบ เก่งก็คือเก่งเก่งไม่ต้องบอกโลกก็ได้ให้รู้ว่าแบบเก่ง
เก่งข้างในอะไรเงี้ยเหรอ
อะไรอย่างนี้แบบ
บึกบึกตีตีอ่ะเดาเดาตีตีใส่แว่นด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม้
ได ได้ภายนอกไม่ติดเลย
อ๋อ กลัวการแต่งงานไหม
เอ่ม
หรืออยากแต่งงาน
<laughs> ไม่ ไม่ไม่ ไม่ได้เรียกว่ากลัวแต่ว่าแค่รู้สึกว่ามันเป็น moment ของการต้องตัดสินใจให้ดีมันเป็นแบบเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตไม่ใช่แบบตัดสินใจด้วยแบบเอาแค่ว่าเรารักคนคนนี้แล้วแบบ
ค่ะ อืม อืมอืมอืม
แต่ว่ามันต้องมองให้รอบด้านนิดนึงเหมือนกัน
ค่ะเข็มอัปสรแปลว่าอะไรนะคะ
จริงๆมาจากเข็มกล้าค่ะเข็มกล้าคือ
ค่ะ
เป็นพระราชทานของคุณพ่อที่แบบว่าเหมือนเป็นทหารแล้วก็ออกรบแล้วก็ได้รับพระราชทานเหรียญนี้มา
อ๋อ ค่ะ อืม
แต่พอเป็นผู้หญิงก็เลยคุณแม่เปลี่ยนเป็นอัปสรที่แปลว่านางฟ้า
อ๋อขอให้มีความกล้าขอให้เป็นนางฟ้าที่มีความกล้าหลังจากนี้เป็นต้นไปตลอดชีวิตนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ